เชื่อเหลือเกินว่าเมื่อนักฟุตบอลคนหนึ่งเลือกเส้นทางเดินเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ความใฝ่ฝันอันสูงสุด นอกเหนือจากจะได้แชมป์ทุกรายการที่ลงสนามแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเสมือนความใฝ่ฝันเช่นกัน นั่นก็คือการก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยนั่นเอง ซึ่งล่าสุดก็มีนักฟุตบอลคนหนึ่งที่สามารถพัฒนาตนเอง จนก้าวมามีชื่อในทำเนียบทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้สำเร็จ นั่นก็คือราชานนท์กันยาทอง นักเตะของทีมวัวชนแดนใต้ สงขลายูไนเต็ด โดยราชานนท์กันยาทอง หรือเจ้าเบสอายุ 21 ปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี และฉายแววการเป็นนักฟุตบอลอาชีพตั้งแต่วัยเด็ก จนถูกทีมฉลามชลชลบุรี FC ดึงตัวไปศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และได้เป็นนักฟุตบอลของทีมชลบุรี FC แต่อยู่ในชุดทีมสำรอง จึงไม่มีโอกาสได้ลงสนามมากนักทำให้ทางเจเด็ดมีลาภดึงตัวมาร่วมทีมสงขลายูไนเต็ดตั้งแต่ในฤดูกาล 2012 จนถึงปัจจุบันและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนก้าวมาติดทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชง้วนสุรชัยจตุภัทรพงศ์ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกดีใจมากและไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้ติดทีมชาติไทย
ก็ดีใจครับที่ มีโอกาสได้มีชื่อไปครั้งนี้ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้เตรียมตัวก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ แล้ว ดีใจมาก พ่อแม่ดีใจมาก
ตอนนั้น ตั้งเป้ากับการที่มีชื่อในครั้งนี้ไงครับ
ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ต้องไปที่อิหร่านให้ได้
ชื่อติดทีมชาติเราเก่งไหมหรือว่าเราแบบ
ก็เก่งนะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมด้วยครับ แล้วผมไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะติดเร็วขนาดนี้ แล้วก็เก่งครับ
ขณะที่ทางด้านอาจารย์สัมพันธ์โยธาทิพย์ทีมงานสตาฟโค้ชของทีมสงขลายูไนเต็ดได้กล่าวถึงราชานนท์กันยาทองว่าเป็นนักเตะที่มีระเบียบวินัยที่ดีรวมไปถึงฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและน่าจะมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดซีเกมมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่เมื่อก้าวกระโดดมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ก็เชื่อว่านักเตะรายนี้จะทำผลงานได้ดีอีกทั้งยังเป็นการสร้างกระแสให้กับแฟนบอลชาวสงขลาได้กลับมาคึกคักอีกครั้งเพราะถือเป็นนักเตะคนเดียวภายในทีมที่มีชื่อติดทีมชาติไทยต่อจากกิรติเขียวสมบัติที่ได้ย้ายออกไปก่อนหน้านี้ แฟนบอลกลับมาได้ไหม
จริงๆแล้วเบสนี้ ผมคิดว่าจริงๆก็น่าจะเรียกตั้งแต่ชุดซีเกมแล้ว นะฮะชุดซีเกมก็คือชุดซิโก้แต่ว่าเมื่อตรงนี้ เห็นความสำคัญเพราะเด็กคนนี้ ประสบการณ์เพิ่งสะสมแล้วก็มีการพัฒนาที่ต่อเนื่องผมคิดว่าน่าจะไปได้ไกลเหมือนเจ้ามิงครับที่เคยอยู่ที่นี้ครับผม
ครับผมและการที่มีเบียดติดทีมชาตินี้จะเรียกกระแสแฟนบอลสงขลาได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีทีมชาติเลยตั้งแต่
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนดีของสโมสรสงขลายูไนเต็ดถึงเขาจะไม่ใช่เด็กท้องที่แต่ว่ามาสร้างชื่อเสียงให้ตรงนี้คิดว่าแฟนคลับก็ คงจะให้ กำลังใจรัชนนท์เยอะแยะแล้ว ก็น่าจะติดตามความเคลื่อนไหวตรงนี้ตลอดครับผม
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความใฝ่ฝันของนักเตะอาชีพที่มีชื่อว่ารชานนท์กันยาทอง กับการมีชื่อติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในชีวิต อย่างไรก็ตามในการรายงานตัววันที่ 7 ตุลาคมนี้ นักเตะรายนี้จะต้องแข่งขันกับนักเตะอีก 28 คนที่เหลือ เพื่อเป็นหนึ่งใน 21 ขุนพลทีมชาติไทย เพื่อเดินทางไปแข่งขันกับทีมชาติอิหร่านให้ได้ แต่ถึงสุดท้ายแล้วจะไม่สามารถติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นี้ได้ รชานนท์กันยาทองก็จะกลายเป็นนักเตะขวัญใจของแฟนบอลชาวสงขลาไปแล้วนั่นเอง